ครับผมสวัสดีนะครับ ครัวลุงเด่น Family ครับวันนี้เราอยู่กันที่อำเภอเชียงแสนนะครับ ซึ่งวันนี้มาทำธุระที่อำเภอเชียงแสนนะครับ ตรงกับวันอาทิตย์พอดีนะครับ วันนี้ ตลาดนี้เคยมาตั้งแต่สมัยตอนเป็นเด็กแล้วเขาจะมีตลาดนัดทุกวันอาทิตย์ของสัปดาห์นะครับ ก็มีมาหลายสิบปีแล้ว วันนี้มีโอกาสมาที่อำเภอเชียงแสนครับก็เลยจะพาเพื่อนๆมาเดินตลาดนัดกันหน่อย นานมากแล้วตอนตอนนี้จนจนเป็นลุงแล้วครับ มาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กอายุสิบกว่าเงี้ยมากับพ่อกับแม่นะครับเดี๋ยวเราสวัสดีผู้จัดการก่อน ผู้จัดการไปเบิกเงินมา สวัสดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับเคยมาเที่ยวไหมตลาดนัดเชียงแสน
ยังค่ะ
นี่เป็นครั้งแรกของน้องฝ้ายครับนะก็เดี๋ยวจะพาไปเดินดูสักหน่อยว่า
เคยมาแต่ตลาดตรงไอ้ตรงตรงเนี้ยตลาดประจำแต่ตลาดนัดแต่ยังไม่เคย
อ่า จ้ะ นี่อุ้ยไม่ได้มาเกินยี่สิบปี เราอยู่หน้าวัดพระยืนนะครับตำนาน เมื่อก่อนตอนนี้มันก็เป็นโบราณสถานไปเยอะเนาะนี่ครับอ่ะเขียวๆเลย นี่พาไปเดินดูอ่าที่นี่ ของถูกแน่นอนปกติถ้าด่านเปิดนะครับพี่น้องจากสปป.ลาวก็จะข้ามมาที่ด่านอำเภอเชียงแสนแล้วก็ มาช็อปเอาของมาขายด้วยนะอ่าคนจะคึกคื้นเดี๋ยวเรามาเดินข้างหน้าดีกว่าคนจะคึกคื้นกว่า แบบนี้มากนะครับแต่ว่าวันนี้เรามีโอกาสได้ผ่านไปผ่านมาก็เลยจะพามาเดินดูหน่อยมีอะไร น่าสนใจบ้างนะครับไปตามเดินไปดูครับ นี่ก็เขาก็จะปิดซอยถนนเส้นนี้เลยนะครับ ไปไหนเข้าไปตรวจวัดอุณหภูมิฝั่งนู้นมั้ย โอ้ขนมครกหอมมากเลย โอ้มีรถขายต้นไม้ด้วยเดินเห็นด้วย <laughs> เออมาดูหน่อยมาดูหน่อยมาดูแป๊บนึง อ่ารถ รถขายต้นไม้ อ่าเก๋ดี
กล้วยไม้สวยดี
อืมต้นไม้ก็สวยเนาะ
เอ้ยตาไดเจ้า นี่สองร้อยห้าสิบค่ะ อ๋อนี่สองร้อย อันนี้สองร้อยแปดสิบอ๋อมีกระถางเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ากระถาง
แล้วจะอีลาปอมีกระถาง
อันนี้ไล่สี่สิบค่ะ
ร้อยสี่
อ่า มันบานแล้วนะ
ร้อยสี่สิบ
ก็เดลิเวอรี่ครับ <laughs> สวัสดีปกติขายดอกไม้อย่างเดียวเลยครับ
ค่ะแต่ขายกล้วยไม้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
กล้วยไม้ด้วยแต่พอดีหมดแล้ว
อ๋อครับครับ
จ้า
ไปขอบคุณนะครับไปเดินดูก่อน ตลาดนัดวันอาทิตย์นะครับ ก็มาวัดอุณหภูมิหน่อย เฮ้ยมีลูกหมาขายด้วย ฮะ มีหมาขายด้วย อืม มีแบบเป้าตัว
สวัสดีกระดำ <laughs> อืมจะดำดำเนี่ย
นี่ ก็ บรรยากาศครับไม่ได้มาโอ้โหนานมากอย่างที่บอกแล้วครับจนเป็นลุงแล้ว ขนมเบื้องยี่สิบบาทมีมะขาม อุปกรณ์แคมปิ้งก็มีนะเนี่ยมีสายมีเต็นท์มีกระเป๋า มีมุ้ง ของคนไม่ค่อยคึกคืนเหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนนี่ต้องเดินเบียดกันแบบชนกันเลยครับ อ่าเพลงเก่าๆนี่ว่าจะชวนน้องฝ้ายไปแม่สายเดี๋ยวไปซื้อผ้าเพื่อจะไปทำเบาะเบาะในรถ camper van ใหม่หรือเราซื้ออย่างนี้ไปให้เขาเย็บก็สวยนะใช่ไหมเนาะเนี่ยละ
ต้องให้ช่างวัดก่อน
วัดมาแล้วร้อยเจ็ดสิบคูณสองร้อย คูณสองเมตรเมตรเจ็ดสิบคูณสองเมตร
ทุกทุกอันเลยเหรอ
ไม่อันนี้จะเอาผืนเดียวใหญ่ไปเลย ง่ายดีอ่ะ หรือว่าจะเอาอย่างนี้ก็ได้นะถ้าเราชอบมันเนาะ
ไอ้อย่างเงี้ยไม่ได้นะเนี่ย
นี่ อย่างนั้นสีอย่างนี้ก็โอเคนะนะ
มันต้องไปเอาผ้าหน้ากว้าง
อืม เนี่ยถ้าเอาทำสีเบาะในรถ camper van ใหม่ครับ คือจะเอาผ้าหุ้มหุ้มไว้ อย่างนี้ก็สวยนะสีเนี่ยสีเขียวนี่ก็เปลี่ยนบรรยากาศดีนะ นะ ไม่ชอบอ่ะ
แล้วแต่
สีเขียวได้แต่ว่าต้องมาวัดแล้วเนาะ
ต้องวัดให้ช่าง
อ่า
วัดให้เขาเข้ามุมให้ด้วยเผื่อมุมด้วย
อ่า อืม แต่ว่าอย่างนั้นเราไปแม่สายถ้าไม่มีพี่พี่จะซื้อเผื่อผืนใหญ่เลย ข้าวงาปิ้ง
แล้วทำไมไม่เอาไอ้ ผ้าปูหก ห้าคูณหกไปเลยอะไรนะ หกฟุตอะห้าฟุตอะ
ที่มันมันเข้าได้เหรอ เมตรเจ็ดสิบคูณ
หกฟุตห้าฟุตน่าจะได้ห้าฟุต
เมตร แต่ว่า สีมันก็มาอย่างนั้นอ่ะ เดี๋ยวลองมาเดินดูก่อน ถ้วยชามแล้วไม่แตกกันเนี่ย <laughs> เวลาฝนมาน่ะ ถ้วยสิบบาท
ถูกจังเลยอ่ะ
สิบห้าบาทแก้วสิบห้าบาทตุ๊กตาหมูก็มี แก้วชา เขาขับมาก็ดีนะ <laughs> ขับมา
ไม่แตกนะ
เออ
หอมอะไรอ่ะ
น้ำพริก
หอมหอม
โอ้หอมหมูทอดเจ้านี้มั้ง
หมูทอด
หอมหมูทอดหมูพวง
อ่ะ หอมอะไร
อ๋อ
จ้า เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยแวะมาไปเดินดูก่อน
หอมขนาดเลย เพราะว่ามันหอมมาจากไหนหอมมาจากนู่นอ๋อหมูหมูพวงครับ ทอดกันแบบร้อนๆเลยเนาะ
ทอดใหม่ๆเลยค่ะ
ครับ ไปเดี๋ยวเดินขอบคุณนะครับเดี๋ยวเดินดูก่อน ครับ เสื้อมะห้อมเหรอใส่เสื้อมะห้อมไหม ก็เปรียบเทียบกับเมื่อก่อนนี่คนละอย่างกันนะครับเมื่อก่อนพี่น้องสปปลาวเนี่ยเขาก็รู้เขาก็ข้ามมากันแบบ
อืมออกมาซื้อของอะไรอย่างนี้
มันอยู่ใกล้ๆกันนั่งเรือมาแป๊บเดียว นะมาซื้อซื้อข้าวซื้อของกัน
เขาทำขนม
ป๊อปคอร์น
เขาทำ
อืมป๊อปคอร์นก็ทอดทอดกันใหม่ๆอย่างนี้เลย นะก็ของเยอะอยู่แต่ว่าไม่มีของแบบบ้านๆนะหรือมันเราอาจจะเดินไม่สุดยาวมากครับไปนู่นเลย
เรามาสายแล้วเขาเก็บไปหมดแล้ว
ยัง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 ไม่สายมาก สิบโมง นะแต่ว่ามีเสื้อผงเสื้อผ้าของใช้นี่มีมีเยอะอยู่ครับแต่เรามาดูของแบบบ้านๆเนาะ ปกตินี่มีของป่าด้วยนะมาจากสปปลาว
นี่ขายอะไรของ
เขาเขารู้สึกด่านจะเปิดแล้วนะด่านใกล้จะเปิดแล้วฟรีเอสส่งมาให้ดูว่า เอ่อ ประมาณนี้เขากำลังทำเรื่องเป็นทาง เจ้าแขวงทุกๆแขวงแล้วว่าจะนัดกันว่าจะเปิดละนะ
ที่ประเทศสปปลาวหรือว่าพม่าเหรอคะ
ละอ่าเขาจะเปิด ลาวเขาจะเปิดให้แบบรถขนส่งอะรถขนส่งไปก่อนแล้วก็ด่านเล็กๆเนี่ยอาจจะเปิดละ เขากำลังทำเรื่องกัน ใกล้แล้วครับ
ก็ดีค่ะจะได้
ถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรที่มันหนักในนะเดี๋ยวเราจะรถแคมปิ้ง ไปจอดนอนอยู่ทุกทุกด่านเลยด่านแจมป๋อง ด่าน อะไรที่ตรงที่เราไปมันก่อนกับยายทันอะ ว่า
อ๋อ
ด่านอะไรนะจำไม่ได้ นี่เขาเขาจะกลับจริงๆเขาหมดแล้วเนี่ย เออ ขายขายดีขนาดนอกขายยังครับนี่
จ้ะ ขายเฮ็ดขายผักหวาน
อ๋อหมดแล้วเนาะ ขายดีขนาด
เจ้า ไปมดความอดทนเจ้า
ครับ <laughs>
หมดความอดทน
อ๋อ หมดความอดทน
หิวข้าวตอนอ่ะเจ้า
อ๋ออยากกินข้าว อ๋อมีปี อ๋อนี่เจ้าประจำเนี่ย
ข้าว
ขายดีกว่าครับช่วงนี้ เอาปกกอดีกว่ามาซื้อช่วยซื้อปกกอ ปกกอกอกซาบะอันนี้อันนี้สุกหรือดิบครับ
มันมีทั่วแล้ว
อันนี้ดิบเนาะ ถ้าดิบเอาไปยังไงกินครับ
มากดิบางคนก็ผิด
อ๋อเอาเนี่ยอันนี้เป็นห้องเก่าลากคนเมือง ถ้าเก่าลากคนจีนก็อีกแบบหนึ่งอันนี้เป็นของเป็นของเขาเรียกว่าอะไร เกาลักไทยเกาลักคนเมืองบกกอครับกินมาตั้งแต่สมัยอุ้ยละ ปออุ้ยแม่อุ้ยอันนี้คนเหนือห้อง บันนิ้วครับ เออคนคนโบราณเรียกบันนิ้ว แล้วก็เปลี่ยนคนไทยเรียกแห้วตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นสมหวัง คนสมัยแต่ก่อนห้องบันนิ้ว <laughs> สมัยอุ้ย ก็คิดถึงพูดอย่างเงี้ยแล้วคิดถึงยาย ไม่รู้ยาวนะแต่เขาเริ่มจะกลับกันหน่อยแล้วเนาะ ดูทางนี้หน่อย พริกป่นข้าวคั่วปลาร้ากะปิน้ำปลาครับ
นี่ยายไข่อย่างก็นี่
เมี่ยงคำ ตอนละชุดกี่บาทนะยาย
เก้าบาทเอาเอาเอาชิมหน่อย
อ๋อนี่เจ๊ดู อยากกินเนาะ ชุดเมี่ยงคำ
ไม่ได้กินนะละ
มีใบชะพูให้เยอะๆเลยนะครับแล้วก็ มีน้ำเชื่อมมีมะพร้าวคั่ว มีถั่วมีกุ้งแห้งมีขิงหอมแดง ยี่มะนาว
มีมะนาวอ่ะยายว่า
ยี่สิบบาท
อ่า
เซตนี้ ขายดีนะยายแป๊บหมดแล้วเนี่ย
เออห่อแบบสดๆเลยเนาะ
อันนี้เพิ่งทำเสร็จ ทำเสร็จแล้วก็ซื้อเอาเลย
ได้เลยจ้าเรา
เออ ไปซ่อมผ้าแค่ไหนมาไปละมาเรือนนะยายเนี่ย
ไป
อันนี้
โทรศัพท์ไป
สาบานได้ได้ได้กี่ใบเขาเลยเห็นได้นับนับอยู่ หลายใบอยู่เนาะ
จะเอาอันนี้เขาจะเอามาตัดจะห่อ
อ่า นี่ไงทำเสร็จแล้วนี่มีมะนาวมี อาหารโบราณครับกินอร่อย อ่ามีคนมาถาม
เนี่ยแบบนี้เนี่ยเจ้า
เหลือมาชุดหนึ่งอยู่ครับพอดี
<laughs>
เมี่ยงบะได <laughs> เมี่ยงบะได อ่ะเดินดูครับยาวนู่นเลยครับแต่ว่าเราอาจจะมาสายนิดนึง ตอนเป็นเด็กนี่รู้ไหมถ้ามาตลาดนี้มาซื้ออะไร
อ๋อลุงเด่นก็เคยมาเที่ยวตลาดนี้เหรอ
แม่พามาแม่กับพ่อเคยพามาตอ้นเด็กๆอ่ะก็คือตลาดนัดวันอาทิตย์เนี่ยรู้ไหมมาซื้ออะไรมาซื้อเสื้อผ้า
โอ อ๋อ
เสื้อผ้าเด็กอ่ะ
เสื้อผ้าของ
ตัว เจ็ดสิบเก้าร้อยร้อยเก้าร้อยสิบเก้าแปดสิบเก้าสี่สิบเก้าอย่างเงี้ย
มาไกลเนาะ
มาไกล
เนี่ยซื้อซื้อนี่หน่อย
แม่แม่ก็ตังค์ไม่ค่อยจะมีซื้อก็ซื้อได้ตัวสองตัวเองนะ
อ๋อ
นั่งมอเตอร์ไซค์กันมา
<laughs> พาลูกมาแอลเนาะ
พาลูกมาเราคิดถึงตอนนั้นจังเลยเนาะ
เราจะซื้อไอ้นี่อยู่นะไม้กวาด
มันไม่มีที่ใส่รถเราสิ
มันพับเก็บได้นะยาวๆใช่ใช่ใช่นั่นแหละ
ไอ้ตัวนี้ตัวนี้มันยืดได้ไง จะดูไหมล่ะ
ดูอยู่ ดูกันไหม
นี่มันยืดยืดเห็นเขาขายตามไฟแดงกันนะ
มันมันด้ามเท่าไหร่อ่ะเออนั่นแหละมันด้ามเท่าไหร่เนี่ย
อ๋อเนี่ยมันยืดแล้วเนี่ย
คุณตาเจ้าของร้านไปไหนคะ อยู่ไหนเนาะเจ้าของร้าน
อันนี้
เจ้าของร้านอยู่ไหน
อันนี้ยาวนี่กี่บาทเนี่ยจี้ครับ
อันนั้นหกสิบบาท
อันนี้เหรอครับ
อันนั้นสองร้อยสาว
<laughs> อู้
แต่มาสูงเลยนะ
ถ้าสองตอนร้อยแปดสิบ
เอาที่จะไปกวาดจากแก้ข้างบนบ้านเราอ่ะ
อันนี้มันไม่ยาวขนาดนี้เราสองต่อเหลือเฟือ
อืมอืม
ต่อ
อันไหนสองต่อครับ
สองต่อเหลือ เหลือสองอันเหลือสีนี่กับสีนี่
มันสูงขนาดไหนพอเรามาดึงขึ้นมาเราสองต่อ อันนี้อันนี้สองครับ
อันนี้สองต่อตึกเลย
อ๋อสองต่อเนี่ยพอดีอ่ะ
ได้ไหมสูงโอเคได้อยู่
ได้
อันนี้สามตอน สามตอนนั้นมันสองร้อย สองร้อยเลย
เอา
อันนี้เหรอ
สองร้อยสามอันนี้ร้อยแปดสิบอันนี้ราคา
ตะกี้มาร้อยหกเหมือนกัน
เออ
ร้อยแปดอันนี้ก็หกสิบบาท
อ๋อ
เอาสามอย่างงั้นน่ะบวกไปอีกแค่นิดเดียว
ไม่
สามตอนนะ
สามคือมันสูงเกินเธอจะไปสอยมะม่วงแล้วดูดิ ดาดฟ้าแล้วจะสูงขนาดนั้น
มาใจเขาเขาจะเอาเขาจะเอาสองต่อเขาก็ลดลงมา
อืม
มีสองต่อ เทียบไว้
โอ้นี่อันนี้กี่บาทครับนี่นี่
ในอันนั้นร้อยเจ็ดสิบ
โอ้
ไปรักหนู
พี่เห็นแล้วมันมีตัวนั้นใหญ่กว่าหนูอยู่แถวนั้นน่ะ
ร้อยห้าสิบ
อะไรแมวเหรอ
คนใส่จอน
นั่น
ดักจอนก็ได้
ดักจอนว่ะ
ดักจอนดักหนูก็ได้
อันนี้อันนี้กี่บาท
อันนี้ร้อยสิบบาทร้อยบาท
จะเอาไหนเอานี่มาหกสิบก็พอแล้วมั้งเนี่ย
วงละร้อย
ไม่ไม่มันไม่ค่อยดี
อันนี้มันจะทนกว่าตัวนั้น
อ่าเอาเอาแบบเนี้ย
อันนี้มันซักได้ เอาออกซักได้
ไอ้เงี้ยมันหักง่าย
อันนี้ กับอันนี้เนื้อเดียวกัน บะหมี่ทอด
เจ้าเอาอันอันหนึ่งค่ะ เอาหนึ่งอัน
เอาตัวสองร้อยเลยเนาะเอาลงปั่นสองร้อยเลย
เอาอันอันแล้วแต่ยาวไปไหมมัน
สรุปว่าเอาไหม สองร้อยบาท
ขี้เกียจไปฮะ
เดี๋ยวขับรถไปติดไฟแดงเขาบอกพี่เอาไหมร้อยห้าสิบเธอจะตกใจนะ
ไม่เป็นไรแค่ตาซื้อ
ช่วยตาเออช่วยตาซื้อหน่อย ไปแล้วครับตรงนั้นก็มีก็อาจจะเป็นเสื้อเป็นเสื้อผ้าเดี๋ยวไปเดินตลาด
ไปม่วนเนาะ
ขายบัตรท่า
ไปวัดป่า
ตาตาสายหัวเลยขายบัตรท่าวะ บัตรท่าเลยขายของช่วงนี้ เดี๋ยวไปเดินตลาดสดดีกว่า
มันกัดที่คนเลย
รู้สึกรู้สึกจะไม่มีอะไรมันจะสุดตรงนั้นละเดี๋ยวเราไปเดินตลาดสด
แล้วเจ้าตาเจ้า
นะครับ
ครับ
ครับ เดี๋ยวพาไปเดินตลาดสดอำเภอเชียงแสนครับไปดูปลาบึกไปดูของกินนิดหน่อย
ค่ะ
นะเพราะว่าตรงนี้มันเราอาจจะมาสายหน่อยมันอาจจะใกล้จะหมดแล้วครับเดี๋ยวไปเดินตลาดสดปกติจะพาน้องฝ้ายไปเดินตลาดสดตลอด
ใช่ค่ะ
อู้เมื่อวานฝนตกวันนี้แดดมาแล้วครับร้อนเลย
ตลาดสดก็ไปดูปลาแม่น้
เออไปดูแต่ว่าเวลาตอนเที่ยงเนี้ยอาจจะไม่มีปลาแม่น้ำอ่ะไปดูว่ามีอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวพาไปเดินดูครับ ไป นี่คิดถึงตอนเป็นเด็กเนี่ยจับมือแม่แล้วก็เดินกับพ่อบ้าง
ำโดนโดนแม่ตีไหม
ไม่โดน
ไม่โดนหรอไม่งอแงใช่ไหม
ไม่ไม่งอแงโอ้ก็มีบ้างอยากได้ของเล่น
ฟองคุณล่า
วิญญาณปองคุณเข้าสิงอ่ะลากมือลากแขนแม่เจอของเล่นหน่อยก็ลากแขน ก็ไม่ซื้อให้นะไม่มีตังค์
ไม่ตัง
ไปอยากได้ของก็ต้องไปรับจ้างเอาสมัยเป็นเด็ก นี่ครับพี่น้อง
ไปกับปองคุณตอนเด็กๆนี่ต้องไปขายที่หน้าเขาเยอะ
ฮะ มันมีคลิปที่ไปที่เซ็นทรัลจำไม่ได้เหรอ
<laughs> ปอง
โอ้ซื้อนี่ไปปองคุณไปอ๋อมันชอบนะเนี่ย
มันตัวเล็ก
เสื้ออาโกโกวาอะไรมันอะเรากำลังจะเดินเข้าตลาดเชียงแสนตอนตอนด้านหลังนะครับ เขาเอาไว้กันหมาเยี่ยวใช้ได้ผลจริงหรือเปล่าอย่างเงี้ย <laughs> ใช้ขวด ใช้ขวดน้ำ โอ้ เราจะเดินเข้าทางด้านหลังนะครับ
ไหนเนี่ย
ฮะ
อยู่ในตลาด
เขาบอกที่มีคนเดินเข้าตรงตรงรถนะมั้ง ก็จะมีวัดมีพระธาตุเพิ่งดูรายการไอ้ ประวัติศาสตร์นอกตำราเมื่อวานนี้ครับคือคนสมัยโบราณเขาจะไม่ค่อยทำวัดเขาจะทำ เขาเรียกอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็น่าจะเป็นวัดเก่านะครับนี่
เป็นเจดีย์เป็นอะไรอย่างเงี้ยเป็น
อ่า เจดีย์ปราสาท
เป็นปราสาท
คุ้ม
หลายพันปีแล้วมั้งเนี่ยหลายร้อยปีแล้วมั้ง
โอ้ สมัยอุ้ย เพิ่งเพิ่งดูรายการเมื่อวานนี้ รู้สึกเมืองเชียงแสนนี่ เจ็ดร้อยปีอ่ะ
โอ้
ประมาณเจ็ดร้อยปีคือจังหวัดเชียงรายสร้างมาเจ็ดร้อยหกสิบปี แล้วเขามาทำที่เชียงแล้วก็มาย้ายในเมืองเชียงแสน
แต่เนี่ยเขายัง
พญาอะไรสักอย่างเราจำไม่ได้
อนุรักษ์ไว้ก็ดีอะเนาะ
ใช่ก็เป็นโบราณสถาน เมื่อก่อนจะทำพิธีกรรมอะไรกันไม่รู้ตรงนี้นะแล้วก็ตรงนี้ก็จะ นี่ครับมีเสาเสาอยู่ แต่โครงสร้างหลังคาอะไรอาจจะหายไป
หินอะไรที่น่าจะอยู่
ผ่าน ศิลาแรง
หินข้างในน่าจะเป็นของเขาเลยใช่ไหม เป็นของโบราณเลยไหมหรือว่าเขาว่า
ก็ไม่แน่ใจก็มีหลายหลายที่นู่นก็มีอีกครับ
ตกแต่งใหม่
เห็นไหมตรงนู้น แต่อายุเจ็ดร้อยปีนะครับที่เมืองเชียงแสนเนี่ย ถ้าเชียงรายถ้าตัวเมืองเชียงรายนี่ก็เจ็ดร้อยหกสิบปี
เป็นวังอย่างนี้
เจ็ดร้อยหกสิบห้าปี นี่ข้างหลังนี่ก็เป็นซอยนี้เป็นตลาดครับตลาดสดอำเภอเชียงแสนเลยครับตลาดใหญ่พอสมควรอยู่แต่เราวันนี้เราเข้าด้านหลังมานะครับนี่เป็นด้านหลังตลาด
อ๋อ
โอ้ไก่มาละ ไก่เมือง
สวัสดี หลวง
ปลาช่อปลาบูก็มี กบก็มี พวกปลาดุกอุยก็มี ปลาดุกอุย
โอ้ปลาดิ้นเนี่ยมาตัวใหญ่เท่าไหร่
ปลาสดๆปลาปลานิล
ทีนี้ไม่ได้เผานี่
ตัวสองโลเหมือนกันนะ
โลตัสซิสเจ้า
อ้วนอ้วน
อ้วนขนาดเลย
ช่อนก็มีปลานิลก็มี ไข่ปลาก็มี ไข่ปลาเลยห้าสิบบาทเอง
ไข่ปลาสลิดเจ้า
อืม
ไปมกบอก
นั่นไข่ปลาดุก นี่ไข่ปลาดุกครับนี่
อันนี้เป็นไข่ปลาจีนเจ้า นี่ไข่ปลาสลิดเจ้า
อ๋อ ครับ เราแต่เอาไปหมกก็อร่อยไข่ถ้าไข่ปลาสลิดต้องเอาไปทำต้มยำ
เดี๋ยวอย่าเดินดูกันเนาะค่ะแบบนี้เดี๋ยว
ต้มยำ ครับ ปลาบึกที่นี่ขายไม่แพงนะครับนี่ปลาบึกปลาสวาย เนื้อปลาบึก เนี่ยเป็นท่อนๆอย่างนี้เลย ปกติเรือนก็มาซื้อประจำเจ้านี้ก็มาซื้อโอ้นี่มีหนูด้วยมีของป่าด้วย โอ้หนูเยอะเลย ตัวแปดสิบบาท ตัวแปดสิบบาทเองหนูที่นี่ไม่แพงนะตัวเริ่มเทิมอ่ะใช่ไหม ตัวใหญ่เลยเนาะ
ทำให้เรียบร้อยแล้วนะเนี่ย
เออ ทำให้เรียบร้อยเลย นี่ปกติผมก็มาซื้อปลาบึกเจ้านี้แหละ ถุงละร้อยเองใช่ไหม มันนุนก็มี
มันมีปลาร้าปลาบึกอยู่ในตู้อะ
เอาไปฝากข้างอลินแล้ว นี่ แล้วฝั่งนู้นขายหมูขายเนื้อครับ นี่ก็ขาย เครื่องปรุงขายซอสน้ำปลาปลาร้า นมหวาน
ไปฝั่ง
ก็เป็นผัก เป็นผักฝั่งนู้นก็เป็นเนื้อครับเป็นหมู ไม่เหี่ยวหรอก ไม่เหี่ยว ดอกไม้เอาน้องฝ้ายจะไปไหว้พระ ครับตอนเย็นๆคนกำลังจะเริ่มตอนนี้มันกำลังจะเป็นเริ่มของเอ่อตอนบ่ายเนาะตอนเย็นจะมียายแก่ๆเขามาขายของเลยนะครับ สองคนพี่พี่สาวกับน้องสาวขายของเป็นร้อยอย่างเลย <laughs> เนี่ยกับข้าวกับปลานะครับสุดยอดผมเคยมาถ่ายรีวิวตรงนี้แล้ว นี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ผักเป็นสาหร่ายน้ำจืดนะมีไก่
อ๋ออร่อยนะกินกับข้าวสวย
อ่า
เจ้า
ครับ
ทำได้ซื้อไปกินกับข้าวสวยเนาะขนาดเลย อันนี้ทำได้ใส่หอม ใส่หอมเจียวเรียบร้อยเลย
ครับ
เจ้า
อ่า
เลยค่ะ
เดี๋ยวดู นี่โอ้เขาแย่งกันซื้ออะไรเนี่ย โอ้ข้าวสาลี ข้าวสาลีม่วงเออบรรลุม <laughs> โอ้ขายดี เออขายดีมาก
น่าจะ
ลุมกันเลย โอ้ป่าจี
สาหร่ายก็จ้าสาหร่ายค่ะ
โอ้ป่าเน่นด้วยนี่น่ะป่า
เจ้าปลาที่ห้อนๆนี่เจ้า
ป่าสตูปะโอ้
ถุงจะได้จ้ะนี่ ห้าสิบ ถุงห้าสิบ
อืม
อันชดก็มีเจ้า
โอ้นู่น โอ้ปลาบูปลาอะไรมีหมดเลยนะฮะเนี่ยนี่โอ้เป็นเป็นถุงเป็นถุงเลยใช่ไหม
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยปลาอยู่ข้างใต้เนี่ยเนี่ย
เอาไปมก
ไปเอาไปเอาห้าไปไหนมาครับนี่
อันไปสอนเหได้
ไปทอดแหโอ้น่าไปถ่ายคลิปด้วยเนาะ
เขาไปใช้เมื่อคืนนะเจ้า
<laughs> ครับโอ้นี่ปลาบูครับ
เจ้าของบูค่ะห้าสิบบาท
ปลาบูสามตัวห้าสิบบาทปิ้งให้เรียบร้อยเลย
เจ้าน้ำพักก็มี
นะครับ ครับอืม มะม่วงน้ำปลาหวานครับพี่น้อง อืมตลาดนี้ขายอู้บะฟางมาแล้วบะฟางส้ม
ฟางส้มส้มได้ใจเลยนะ
นี่นะ <laughs> บะฟาง ก็สุดละ นะ ตรงนี้ก็เขาจะขายกันทั้งวันทั้งคืนเพราะว่า เอ่อเมื่อก่อนตอนย่าอู้นั่นปลาปลาตอนยายผมไม่สบายก็มามานอนโรงพยาบาลเชียงแสนนี่ก็มาซื้อกับข้าวกับปลาที่นี่แหละครับ โอ้ยนะ
เอาป๋า
ปิ้งผักขี้เหล็กก็มี ขี้เหล็กมัดกี่บาทนะยาย
ฮะ
ผักขี้เหล็กมัดกี่บาท
บาท
สิบบาท
มัดละสิบบาท
เออเอามาเอามา ต้องไปต้มรอบก่อน
เจ้าต้มแหบแบบ
ต้มน้ำทิ้งอีกสักรอบหนึ่งผมมีหนังควายเยอะมากเลยอ่ะเอาไปแกงให้ยายทานแกงขี้เหล็กมีสองมัดเองครับ สองมัดเลย ผักขี้เหล็กเอาไปแกงใส่หนังควายครับ เนี่ย พอกินไงที่บ้านคนอยู่เยอะสองมัดอาจจะไม่ค่อยพอกินเท่าไหร่ สาบานเนาะ ครับขอบคุณครับยายขอบคุณครับ <laughs> ขายป่าขายอย่างตัวหลายอย่างดอกงิ้วก็มี ไข่มดแดงผักเสี้ยวผักละ
ใครนี่ร้อยอย่าง
อู้ไข่แมงมัน อู้ได้เยอะนั่นน่ะ
ขอขอบเบี้ยหน่อยค่ะ
ห่อห่อแปลงของกันห่อแมงมันนี่ ห่ออะไรครับ
อ๋อนั่นสองร้อยนี่ร้อย
โอ้สองอันนั้นสองร้อยบาท อยู่ในร้อยหนึ่งนะครับ ไปรถติด <laughs> ไข่แมงมันเพิ่งกินไปถ้าไม่กินก็อยากกินอยู่นะ
โอ้ยไข่นี่เท่าไหร่ล่ะ
สองร้อย ผักเหือก โอ้ฝรั่งนี่น่ากินนะ
มาเดี๋ยวเขา
ครับ
เออปีติดตาม
<laughs> ติดตามอยู่เนาะ
ปีติดตามเพจอยู่
ครับ ขอบคุณจะหลายครับ
พี่ดูบ่อยขนาดเลย
ไปอยู่คนที่ไหนนะคนเจ็ดแสนนี่ครับ
พี่อยู่คนอำเภอแม่สายแต่แฟนพี่เป็นคนเชียงแสนเนี่ย
อ๋อ ครับครับครับ
มาแอลนะจ๊ะเนาะ
เจ้า
ครับ
มาดูสีมีอายุตัวแต่แบบแกนะเนี่ย
อ่า
ต่อแต่ปากแกเนาะโอ้
เออแต่กี้จะตักแล้ว
คือที่จะตั้ง
ก็กลัวไปใจ
อ๋อ
แต่เสียงอ้วแม่นเลย
อ๋อ
เออ
ต่อแต่นุ่มกว่าถ้าใครเจอก็เอออีกอ่ะเดี๋ยวผมจะลอยนะครับ
เอาเอาเอาถุงเอาถุงหนึ่งเจ้า
เอาถุงเอาถุงไหนดีเจ้า
มีมีซาวบาทค่ะ
อืมนี่อันนี้ฝรั่ง
ไปกินเจ้าเจ้า
รายการเนี่ยนะ
อ๋อยูทำช่องยูทูบเจ้า
ครัวลุงเด่นครับ
เจ้าห้า
ครัวลุงเด่น
อ๋อ จ้ะ
อ๋อนี่อ๋อนี่เคยพอก็อ๋อ
เจ้าเจ้าพอโทรศัพท์มาสั่งอ่ะ
อ๋อ
จะลังหาทำกันนะ
ครับโอ้ยส่วนไผ่
ยูทูบพอกายยูทูบพอแต่ว่า
ส่วนไผ่ครับนี่
อ๋อส่วนบ้านเฮาเจ้า
โอ้โทษพี่น้องดู
หัวหน้าคุณคุณหู
นี่พอลุงนี่
ป้าก็โทรศัพท์ไปจ้ะ
โอ้ ขายดีดีแกใหญ่ใหญ่
อย่างนี้ค่ะกระซื้อละ
อืมไป
เอามีกันเนาะ
ไปแล้วครับพี่ขอบคุณครับครับครับ
ข้าวอ่ะ
เขาบอกตัวจริงไม่แก่ดีนะพี่เขาก็พูดถูกอยู่เนาะ
อ่า
<laughs>
โอ้ยอันนี้น่าจะอร่อยนี่เท่าไหร่เนี่ยหิวข้าวอ่ะ
ไก่อะ
สามสิบลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอันนี้เท่าไหร่อันนี้เปรี้ยวกระเจ้า
อันนี้ธรรมดานี่เปรี้ยวลูก
กระเปรี้ยวเนี่ยอันตะไดเจ้า
ไม้ละสิบบาท
เอาแบบไหนคะแบบเปรี้ยวแบบเปรี้ยว
เปรี้ยวค่ะ
เอากี่ไม้คะ
สอง
สองไม้
ผลไม้อิ่มเหรอคะเนี่ย เดี๋ยวติดใจกลับมาอีกนะคะ
ครับ <laughs>
ขอบคุณค่ะ
ครับ มีกระท่อมขายด้วยนะนี่กระท่อมก้านแดงครับต้นละแปดสิบบาท นี่ของนี้กระท่อมเยอะเลย เอาไปปลูกนี่ใบก็มีใบใหญ่ๆ ปลาส้มพะเยาครับพี่น้องมึกก็มี อ่ะก็สิ้นสุดแล้วครับก็วันนี้คนอาจจะคึกคืนกว่าปกติหน่อยเพราะว่ามีตลาดนัดนะครับเดี๋ยว ภารกิจโรงเรียนจะพาน้องฝ้ายไป หาดูพรมมาใส่รถนั่นแหละถ้าไม่มีแต่ร้านเมื่อกี้ถูกใจเลยนะสีอ่ะแต่ว่าเราไม่ได้วัดเป็นชิ้นมา
มันมันมันต้องให้เขาวัดมาค่ะ
อ่า จริงๆเดี๋ยวไปดูพื้นใหญ่ก่อนที่ว่าเขาทำแคมปิ้งกันนะถ้ามีพื้นใหญ่เอาพื้นใหญ่ถ้าไม่มีพื้นใหญ่เดี๋ยวก็ต้องเอาตลับเมตรมาวัดใหม่แล้วก็วัดเป็นชิ้นๆแล้วก็ให้ช่างช่างมาตัดแล้วก็ใส่ยางยืดแล้วก็เอาหนีบๆไว้ เดี๋ยวต้องรอดูนะครับ ไปแล้วครับพี่น้องตลาดก็คนก็เยอะดีพอสมควร นะ นี่
ก็
ของกินของขาย
เรามาสายด้วยแหละเขาเก็บแล้ว
ครับ
ก็เลยไม่มีของพาเดินชมเยอะเนาะ
อืม จ้ะ บางคนเขาก็เก็บของขึ้นรถกันแล้วเนี่ย
โอ ขายดีที่สุดก็นี่แหละเงินล้านนี่แหละเนี่ย
นี่นะ
นี่ค่ะ
<laughs> ครับ ไปเพิ่งกินมาแบบจะสุดสะใจเลยแหละ
ไปกินที่นู่นตลาดของบนดอยอะถูกเนาะ
อ่า
เป็นผักผลไม้บ้านสิบบาทห้าบาท
โอ้ดูนี่ดูนี่ นี่ก็น่าเดินนะเดินดูดิ
อืม
น้องว่ายืนตรงนี้หน่อย ยืนมองกล้องหน่อย เออ ขิงพริก เผือก ขิงขมิ้น ปีกล้วยป่า จะข่านงาดำอู้กระชายดำ จะข่าน ส้มกิโลยี่สิบบาทเอง
กล้วยหวีแต่ได้ไม่รู้น้องงาม
กล้วยมีอยู่เพิ่งย่าเพิ่งเอาให้มา สับปะรด เปลือกมันโอ้ของเยอะ ว่า ว่าจะสุดจะสุดมันยังไม่สุด <laughs> อ่ะ
พอดีพอดี
คลิปนี้ยาวๆหน่อยนะครับมา
ตลาดนี้กว้างมากเลย
คลิปนี้ยาวๆหน่อยแล้วนู่นก็เป็นฝั่งวัดครับ
แต่ต้องเป็นวันอะไรวันอาทิตย์เนาะ
วันอาทิตย์ เดี๋ยวถ้าด่านเปิดนะคนจะเยอะกว่านี้
อืม
คนพี่น้องสปปลาวเขาก็มาเที่ยวกัน
ค่ะ
ครับก็ไปแล้วน้องไพ่เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะพาน้องไพ่ไปทำธุระเสร็จแล้วก็
จ้า
ผมจะไปดู อะไรไปทำใส่รถตู้หน่อย
ค่ะ
นะไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับครัวลุงเด่น
ค่ะสวัสดีค่
Family ไปแล้วครับ เยอะจริงครับ มีอะไรไปใส่รถตู้ไหม